นี่เป็นเพียงเกมแรกของติอาโก้ อัลคันทารานะคะ ที่ได้ลงสนามให้กับ
Goalstep เว็บข่าวสารกีฬาทีเด็ดกีฬา อยากร่วมสนุก แอดเลย แอด Goalstep
ลิเวอร์พูล เจอร์เกนคล็อปเนี่ยก็เอ่ยปากชมเขาแล้วค่ะ ติอาโก้น้องใหม่นะคะ ที่เพิ่งย้ายเข้าทีมมาก็ได้รับโอกาสจากเจอร์เกนคล็อปนะคะ ให้ลงสนามในเกมพบกับเชลซีนะคะ ใน สี่สิบห้า นาทีครึ่งหลังนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็ใช้งานได้ปั๊บเลยนะคะ และในเกมแรกของเขานั้นก็ถือว่าเป็นการเปิดตัวได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ จนเจอร์เกนคล็อปเนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ ว่าปลื้มมากๆเลยสำหรับเกมแรกของติอาโก้โดยเจอร์เกนคล็อปนะคะก็พูดว่าเราตัดสินใจส่งติอาโก้ลงสนามเร็วขึ้น เพราะว่าสถานการณ์ สิบเอ็ดต่อสิบ และเขาสามารถกำหนดจังหวะเกมได้ นี่ถือเป็นการออกสตาร์ทที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับเขา แล้วก็เพื่อนร่วมทีมที่ช่วยเหลือเขาเป็นอย่างมาก มันเป็นจังหวะที่เหมาะเจาะมาก เพราะว่าเขาเพิ่งเล่นให้กับทีมชาติสเปน แล้วก็ร่วมซ้อมกับบาเยิร์น มันทำให้เขาฟิตพร้อมและไม่มีปัญหาอะไรเลย เขาต้องสร้างความคุ้นเคยกับเพื่อนร่วมทีม แต่เมื่อเชลซีโดนไล่ออกไปหนึ่ง มันกลายเป็นเกมที่ perfect สำหรับเขามากๆ ผมชอบเกมของเขามากๆเลยนะ เกมรับอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาถนัด แต่เกมรุกเนี่ยกับการเล่นบอลของเขา นั่นคือการผ่านบอลอยู่ตลอดเวลา มันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากๆจริงๆแหมแค่เกมแรกเนี่ยก็เอ่ยปากชื่นชมกันแล้วนะคะ แล้วก็เชื่อว่าแฟนบอลหลายๆคนก็คงคิดเหมือนคล็อปอย่างแน่นอนนะคะ นี่นาวก็แบบ เอฟ ซี เลยค่ะกรี๊ดตลอดนะคะ ยังไงเอาใจช่วยติอาโก้ อัลคันทารานะคะ ช่วยทีมเราได้ให้ลุ้นแชมป์ปีนี้อีกหนึ่งปีนะคะ